สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ channel ตีหมวย
หมวยไนตี
ไนตี้อ่า
้ โอเค วันนี้เราอ่ะจะมาทำเมนูอาหาร อันนึงที่อยู่ในดวงใจแบบเฮ้ยเราเอ๊ะอ๋อขึ้นมาได้ว่าแบบเฮ้ยเมนูเนี้ยเราเคยกินกันตอนเด็กๆเออคือตอนเด็กเนี่ยเวลาไปโรงเรียนใช่ปะก็จะมีแบบอ่ะพ่อแม่ให้ตังค์ยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยช่วงประถมเนาะที่แบบต้องกินข้าวกลางวันเองได้อะแล้วเหมือนจำได้ว่ามันจะมีร้านอะสเต็กอะที่มีขายเบอร์เกอร์อยู่ในร้านก็คือชื่อร้านว่า
อืม ตอนเด็กๆอ่ะ อืม อืม siamsteak
ใช่ siamsteak คือเมนูเด็ดของเขาอ่ะมันก็จะมีเบอร์เกอร์นี่แหละที่เราจำได้แล้วส่วนผสมที่เขาใส่ในเบอร์เกอร์อ่ะมันก็จะมีแบบเป็นแบบพวกไข่ดาวสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราแบบเฮ้ยอยากกินอ่ะแล้วตอนเนี้ยมันหาแบบหายากแล้วอ่ะคือเหมือนแบบเคยได้ยินข่าวว่าเขาเหมือนยุบสาขาไปอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลยจะมาทำกันเองเออลองใช่เออแล้วแล้วแบบบิวเองอ่ะก็คือแบบมีไปถามพ่อแม่มาเนาะเกี่ยวกับเมนูเมนูนี้เออเดี๋ยวให้บิว
อืม ย้อนรอยย้อนรอยวันวาน ใช่ อืมคือตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะแต่วันนั้นอ่ะไปเที่ยวเราไปเที่ยวที่สวนสยามที่กรุงเทพ
เออ เออ เออ
ก็เลยได้ไปกินที่นี่แหละ siamsteak อ่าเป็นครั้งแรกเลยตอนเด็กๆ
อืม ใช่ อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะพ่อแม่เคยกินตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยแล้ว
อ๋อมีไปถามพ่อแม่มาด้วย
อ่าที่ที่ธรรมศาสตร์พ่อแม่เคยกินที่ธรรมศาสตร์เคยกินครั้งแรก
เออ แบบเต็นท์แดงใช่ปะเออ
ใช่ใช่ใช่สมัยโน้นเรื่องนู้นเลย
ใช่ เพราะว่าแบรนด์เนี้ยก็คือเปิดมานานแล้วณปัจจุบันเนี่ย
อืม
เท่าที่ทราบมาก็คือยังมีอยู่ แต่ว่าจำนวนสาขาอาจจะมีเป็นแค่แบบ เออเป็น drop จุดใช่นิดหน่อย
น้อย แล้วล่าสุดเหมือนกับว่าพ่อบอกว่ามันจะมีที่อะไรนะฟู้ด
ฟู้ดวิลล่าเหรอตรงแถวราชพฤกษ์พระรามห้าเนาะเออถ้าใครแบบว่า
ฟู้ดวิลล่าอ่า อืมอืม อยากจะย้อนวัยอืมไปกิน original
คิดถึงเออก็ มาอุดหนุนร้านเขากันได้นะคะ โอเค
อันนี้เราจะลองทำด้วยแบบของเราเองดูว่ามันจะเหมือนแบบที่เราเคยกินในความทรงจำหรือเปล่า
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
จ้ะ ฟังนี้ก่อน
ใช่ ใช่ เอาเนื้อบด เอาเนื้อบด โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาเนื้อเนี่ยมาหมักก่อน ซึ่งเนื้อเราเอาไป defrost มาแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวแบ่งหมักแล้วกันนะคะ มันจะได้แบบเข้าเนื้อนิดนึงเนาะ นี่นะ แล้วก็เราจะใส่ตามใจฉันเลย ตามใจพวกเราเลยว่าแบบว่าจะกินรสไหน ก็เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาว ใส่แบบทั่วๆอ่ะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย คือสูตรนี้คือไม่มีการปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> กินรสชาติตามใจ ใส่พริกไทยนะคะ หมุนหมุน หมุนหมุนหมุน โอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่พาสลีย์นิดหน่อย โอเค ที่เหลือก็ผสมเลย ใช้มือผสมเนี่ยแหละ ไม่ต้องใช้ช้อนหรอก นะคะ นี่นะมือผสม ผสม โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาทีเพื่อให้แบบเครื่องปรุงมันเข้าเนื้อนิดหน่อย โอเค แล้วเดี๋ยวไปทำขั้นตอนอื่นต่อเลยค่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราเอาเนื้อที่หมักได้ที่แล้วนะคะ มาลงกระทะให้มันสุกเนาะ ความสุกก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่ลงกระทะอย่าลืมปั้นให้มันเป็นก้อนๆอย่างนี้หน่อยนะ พยายามอัดให้มันแบบว่าแน่นๆ มันจะได้ไม่แบบแตกออกมา เวลาเราเอาไปประกบขนมปังมันก็จะได้ดูแบบสวยๆเออ
สวย อืมสีสวยนะ ดูดีดูดี โอเค ตอนนี้ก็จะลงเนยนะครับ เพื่อแบบเพิ่มความหอมให้กับขนมปัง
คือเหมือนเราอะไปสัมภาษณ์พ่อแม่มาด้วยเนาะว่าแบบว่าเอ้ย
อืม
เทคนิคในการทำเบอร์เกอร์ของเขาอะเขาต้องเอาขนมปังอะไปจี่ที่กระทะด้วยเออ
ใช่ แล้วก็จะมาจี่อ่าใส่เลย
ลงเลยเนาะ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจี่สักพัก โอเคหลังจากที่เราจี่ขนมปังกันไปนี่
น่ากินมากค่ะ
ใส่ด้วย butter โอเคมารวมประกอบร่าง
<laughs> เดี๋ยวรวม ร่างไปเลยนะ
ในในแต่ละอย่าง
ก็เราอ่ะจะใส่มายองเนส
อันนี้อะไร มายองเนส
ใช่ มายองเนสเราซื้อมาจากไมโครเนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะ ปึ๊บ ปริมาณการทาก็แล้วแต่ความชอบ
อืม
แต่ว่ามายองเนสอันนี้มันเป็นมายองเนสแบบคราฟอะมันก็เลยรสชาติมันจะไม่ได้เปรี้ยวๆอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ลงผักค่ะ ผักอันนี้ก็คือแล้วแต่ใจชอบเลยเนาะ เราชอบกินแค่มะเขือเทศกับผักกาด
อืม
ถ้าใครชอบหัวหอมก็ ใส่ได้เลย
อืม
เพิ่มเติมเข้าไป อ่า ผักเยอะนิดนึง อ่ะ เนื้อ
อืม
นะคะ แล้วก็ไข่ดาว
ปึ๊บ ดาวแล้วก็อย่าลืมชีส
โอเค ชีสด้วย อันนี้ก็อย่าลืมมันจะเป็นชีสแผ่นเนาะ
ชี ส
เอาให้ครบเออแกะอย่างไรล่ะนี่
ชีสด้วยชีส
แต่ถ้าใครไม่ชอบชีสก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แต่ในแบบภาพจำแล้วว่าเขาว่ามีใส่ชีสด้วย
อืม
เป็น adding topping เพิ่มเติม
เรา เข้าไป
อ่ะ แล้วก็อาจจะใส่มะเขือซอสมะเขือเทศลงไปเลย เนาะ
มายองมายอง
มายองใส่ไปแล้ว เอาอีกเหรอ
อืม ใส่ก็ได้
เอาอีกเหรอ
อร่อยดี
แล้วก็สับปะรด
อืม มีสับปะรด
นี่สับปะรด
อืม
สับปะรดหนึ่งชิ้นนะคะ
อืม ถ้าสับปะรดอะเย็นๆน่ะเรารู้สึกว่ามันอร่อยดีนะ
ใช่ นี่เราเอาไปแช่มาแล้ว
อืมเอาแช่เย็นให้มันเย็น
อ่ะ ใครจะใส่มัสตาร์ดเพิ่มก็ได
อื้ ม
เนาะ โอเค
อืม
That's it เรียบร้อยประกอบ
แล้วก็ประกอบขนมปัง
ฟึบ โอเค
นี่ก็จะเป็นเท่านี้
finish look ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
กินกันหลังจากที่
เลยไหม เออ เหมือนอยู่นะทำเป็นเล่น
เหมือนเหมือน
<laughs> แล้วขอใส่ซอสนิดนึงนะคะ โอเค
นี่อ่ะ
มา
ชิมเลย เราป้อนให้ ครับ ชิมต่อเลยนะครับ อืม
มันมีความแบบจุยซี่เนาะ เพราะว่าด้วยสับปะรดอ่ะ
อืม
เออ มันอร่อยอยู่แล้วด้วยแหละ
ชอบชอบความหวานของสับปะรด
อืม
มันมาตัด กับของแบบเบอร์เกอร์ได้ดี
ใช่ เออแต่ว่าเนื้อเราอ่ะ
อืม
อาจจะหมักแบบไม่ได้ตรงสูตรอะไรมากนักเนาะ เราก็คือหมักแบบตามสไตล์การกินของเราเองอะไรเงี้ย
อืมแบบเอง
ก็ถ้าถามว่าเหมือนแบบเบอร์เกอร์ของสยามสเต็กที่เราชอบไหม มันก็ไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เหมือนเป๊ะใช่
เออเอาแค่หน้าตาเหมือนก็พอเนาะ
อืมอืม
เออ
แต่มันอร่อยอร่อยตรงไข่เพราะเอาไข่มาใส่ด้วยแล้วก็ของสับปะรดอะเนาะตัดหวานอร่อยมากเลย
ใช่ เออ เนี่ยคือความเข้ากันของเบอร์เกอร์สมัยนู้นเนาะ
อืม
ซึ่งสมัยเนี้ยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิป
ไม่นิยมมสับปะรดมาใส่
เออ ใช
อื่ม
บาง บางรายในแบบแบรนด์ดังๆ ก็ไม่ได้ใส่พวก ingredient แบบนี้
แต่แต่จะเห็นแบบ homemade บางทีเขาก็ใส่กันนะ
เออใช่ ต้องเป็นแบบเบอร์เกอร์
ที่แบบเป็น truck
เออ เบอร์ เกอร์ food truck อะไรแบบนี้เนาะ
truck food อ่ะอืม
โอเค
อืม
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย